สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง การเลี้ยงกบนะครับ ใช้น้ำประปาดีไหม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง น้ำประปานะครับ ที่จะ นำมาเลี้ยงกบนะครับ ว่าเหมาะสมดีไหม อย่างไรนะครับ เพราะหลายท่านอาจจะ สะดวกในการใช้น้ำประปานะครับ หรือบางท่านอาจจะใช้น้ำบาดาลนะครับ แต่คลิปนี้เราจะพูดถึง น้ำประปานะครับ ครับน้ำประปาโดยทั่วไปนะครับ เราก็จะทราบกันดีนะครับว่ามีส่วนผสมของคลอรีนลงไปนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับในน้ำนะครับเพื่อให้เกิดความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยในการบริโภคนะครับสำหรับคนเรานะครับ สรุปก็คือนะครับ น้ำประปานะครับเป็นน้ำที่สะอาดแน่นอนนะครับทีนี้นะครับน้ำประปาเนี่ยนะครับโดยทั่วไปนะครับ ก็จะมีค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ค่ากลางๆก็จะประมาณ 6.5 ถึง 8.5 อันนี้นะครับ ถ้าต่ำกว่า 6.5 ก็คือจะเป็นกรดนะครับ แล้วแต่จะเป็นกรดมากกรดน้อยนะครับ ส่วนมากกว่า 8.5 ก็จะเป็นด่างนะครับ ครับส่วน ค่าของคลอรีนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนะครับ 0.2 ถึง 0.5 มิลลิกรัมต่อน้ำ 1 ลิตรนะครับ อันนี้คือความเข้มข้นของน้ำประปาโดยทั่วไปที่เป็นข้อกำหนดมาตรฐานนะครับ ครับแต่ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ ก็คือในส่วนของน้ำประปาที่อยู่ในเมือง นะครับ กับน้ำประปาที่อยู่ตามชุมชน นะครับ อยู่ตามชุมชนนี้ความเข้มข้นของคลอรีนก็จะลดน้อยลงไป นะครับ สังเกตได้นะครับจากการที่เราล้างหน้าหรือว่าอาบน้ำอย่างนี้นะครับ ถ้าล้างออกเร็วนะครับ ก็แสดงว่ามีปริมาณคลอรีนค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรา ล้างออกช้าหรือว่าต้องล้างนะครับกันหลายครั้งนี้แสดงว่าปริมาณของคลอรีนก็ นะครับอาจจะน้อยนะครับ เป็นลักษณะประมาณนั้นนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดเรานะครับจะนำน้ำประปานี้มาเลี้ยงกบ ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่า นะครับมันมีส่วนผสมของคลอรีนอยู่นะครับ มันอาจจะดีสำหรับมนุษย์นะครับ แต่สำหรับกบแล้ว มันจะดีหรือไม่นะครับสำหรับกบ นะครับ ถ้าเราเอามาเลี้ยงนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ เพื่อให้กบไม่ตายนะครับ เอาง่ายๆนะครับคลอรีนเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดโดนแดด นะครับ2วันนะครับก็จะระเหยนะครับ อย่างเช่นนะครับถ้าเรานะครับปล่อยน้ำลงบ่อไปทิ้งไว้สัก2วันนะครับโดนแดดนะครับคลอรีนก็จะ ความเข้มข้นนะครับก็จะลดลงนะครับหรือไม่ก็จะละลายไปอันนี้ง่ายๆนะครับหลักการนี้ง่ายๆเลยนะครับถ้าเราใช้น้ำประปานะครับสำหรับการเลี้ยงกบนะครับก็ เอาน้ำนะครับประปาเราลงบ่อแล้วก็ตากแดดทิ้งไว้สัก2วันนะครับก็จะสามารถที่จะ ปล่อยกบลงได้นะครับ ครับทีนี้เราก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ากบที่เราจะนำมาเลี้ยงเนี่ยนะครับเราซื้อมาจากแหล่งไหนนะครับที่ใช้น้ำ จากแหล่งไหนเลี้ยงนะครับบางที่อาจจะใช้น้ำบาดาลนะครับบางที่อาจจะใช้น้ำตามธรรมชาติห้วยหนองคลองบึงนะครับหรือว่าบางที่อาจจะใช้น้ำประปานะครับอันนี้เราต้องดูก่อนนะครับ อย่างที่ว่านะครับถ้าใช้น้ำประปานะครับความเข้มข้นของคลอรีนก็จะต่างกันไป นะครับตามพื้นที่นะครับตามแหล่งชุมชนต่างๆนะครับ จะไม่มีความเหมือนกันเท่าไหร่นะครับ ครับฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมน้ำนะครับเมื่อนำกบ มาเรียบร้อยก็ต้องเตรียมน้ำนะครับให้เขาชิน นะครับเพื่อที่ นะครับจะได้ไม่เป็นปัญหาในการนอกน้ำนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับกบที่นำมาเลี้ยงนะครับถ้าเป็นลูกกบแล้วนี่จะไม่มีปัญหานะครับค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเพราะว่า กบที่เป็นลูกกบ นะครับในเรื่องของการเปลี่ยนน้ำนี้จะมีผลกระทบน้อยนะครับ เพราะว่า นะครับจะไม่เหมือนลูกอ๊อดนะครับลูกอ๊อดนี้นะครับตอนอยู่ในน้ำก็คือใช้ระบบการหายใจทางเหงือกนะครับซึ่งใช้ชีวิตเหมือนปลา นะครับถ้าเปลี่ยนน้ำบ่อยๆหรือว่าเปลี่ยนน้ำอาจจะมีการช็อกนะครับ ส่วนลูกกบที่โตแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนการหายใจนะครับจากทางเหงือกนะครับมาเป็น ทางปอด โดยใช้จมูก ครับอันนี้จะมีผลกระทบ เกี่ยวกับน้ำนะครับน้อยกว่าลูกอ๊อดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณกันแล้วกันนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ